ห่างๆกันไว้ละดีแล้วจ้า มันจะบ่ได้ติดโรคติดภัยกัน มันจะได้มีอากาศหายใจจ้า ห่างๆกันไว้นะคะ นะคะ ห่างๆกันไว้นะคะเด้อ โอ้ย จะได้ลงอยู่ดีกันว่าจะบ่ลง มันจังบ่ลงอยู่แล้วพี่น้อง คือว่าสิฮอดจุดหมายปลายทางสวยแล้ว เห็นอะไรก็ถ่าย เห็นอีหยังก็ถ่าย เห็นอีหยังก็ถ่าย ถ่าย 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 เผือก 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 ทั้งเผือก ทั้งกล้วย ทั้งอะไร ของอยู่ของกิน ตะพึดตะพือ เสียงนกเสียงกา โอ้ย มีแต่แนวเป็น
สวัสดีจ้า เบิ่งให้แน่ ส.โภชนะมาอีกแล้ว รสชาติเจ้าเดิม เจ้าเก่า เจ้าเดิม เบิ่งแน่เด้อนี่ ได้กินแล้วถูกหวยรวยเบอร์ ได้กินแล้วโชคดี มีโชค มีลาภ โชคดีมีชัย โชคดีมีชัย มีทุกอย่างให้เลือกค่ะ ของอีสานแซ่บๆ ทั้งนั้น เบิ่งเอาเด้อ ส.โภชนะเจ้าเก่า สวัสดีค่ะ แค่นี้ละ
บวบบวบพี่น้อง ซดน้ำแก้ฮ้อนใน ใส่ไข่นะคะ บวบบวบพี่น้อง ซดน้ำแก้ฮ้อนใน ใส่ไข่นะคะ
สวัสดีจ้า เบิ่งให้แน่ ส.โภชนะมาอีกแล้ว รสชาติเจ้าเดิม เจ้าเก่า เจ้าเดิม เบิ่งแน่เด้อนี่ ได้กินแล้วถูกหวยรวยเบอร์ ได้กินแล้วโชคดี มีโชค มีลาภ โชคดีมีชัย โชคดีมีชัย มีทุกอย่างให้เลือกค่ะ ของอีสานแซ่บๆ ทั้งนั้น เบิ่งเอาเด้อ ส.โภชนะเจ้าเก่า สวัสดีค่ะ แค่นี้ละ
ตำเฮีย ตำเฮียข้าวเช้าอะ ทำข้าวเช้าอะ ที่ไฟเจ้าดิ้นใจเหรอ ตั้งกล้องเนี่ย เดี๋ยวมันหมดที่ใจแล้ว เปิดอีหยังนั่นเขาว่าอะไร เปิดมันเก่า เมื่อเจ้าต้องซื้อหม้อแบตสำรองไว้ยามไปไส เกิดฉุกเฉินมา โอ้ย เกิดฉุกเฉินเลย เปิดอีหยังมา โทรมา มันหันมีตั้งแต่อันอีหยังอันบ่รอบคอบ ไปเกิดฮอดทางห้าง เกิดฉุกเฉินมาอยู่ อันรถเสียอยู่กลางป่ากลางดง บ่มีผู้ใด มึงเสียจังได๋ ต้องได้ก็ต้องโทรหาตำรวจ โอ้ย ตั๋วหลายเที่ยเลยล่ะ คันมันตกหนักมาบัดนี้เห็ดขึ้นโลดนี่เว้ย เขาตั้งกล้องไว้ดิ เนี่ย อันนั้นเป็นฮากนี่ อันตัดๆ เขาจะไปเขี่ยวก็ต้องหัวสวน อันใดเจ้าสิเอาเจ้าก็เลือกเอา เออ อันนั้นเป็นตาฟังไปสั่ง อุ๊ย อันระวังเด้อย่างไปอันมากัน มาหอลงกอมันสิพังตาเด้ หอลงกอมันสั่นเทอเทอมันสิพังตาเขาแล้วเที่ยวเขาให้มันมามัดอยู่มือรุ่นเขาเฮ็ดนั่นก็แล้วมันมัด โอ้ย เอาสิเก็บหยังก็สิเก็บเอา อันนี้มันบ่เห็น อันนี้ก็น้อยแก่ๆ แล้ว อันนี้กินบ่ได้ดอกแก่แล้ว อันน้อยในก้อนหนึ่งก็ได้เก็บเอา มันบ่ได้มาทุกมื้อปานนั้น มาก็แล่นมาเอาอาหารให้แมวแล้วก็แล่นเลย บางทีเรามามืดฟ้ามืดฝนมา แต่ถ้าแมวเขาดันเราบ่ตกกันนะ มาแล้วมันใจมันบ่เป็นตาเฮ็ด มันฮ้อน มันฮ้อน มันก็สิไปเอาหยังต่อ บัดนี้ไปเอาโต๊ะน้อยมานั่ง มานั่งเรียกอยู่นี่ ว่าหน่อยให้ไม่มีอยู่ อัน พุ้นน่ะ อัน ผักแป้นนี่ต้องหุ่นกะหลาย จะตัดแล้วมาเรียก มาเรียกข้างนอกนี่ เอาจากอันนี้มาตั้งไว้นี่ ข้อยสิไลฟ์สดก็ได้ เดี๋ยวข้อยจะลง ข้อยสิไลฟ์สดก็ได้ เพิ่มชั่วโมงก็เอา เอาอันนั้นมาตั้งตัด เจ้าไปตัดอันนั้นมา ตัดอัน เจ้าเอาไปตัดอันต้นบักอัน อิหยังก็มาอันนั้นมา มาเรียก ปิดก่อน ปิดกล้องก่อน ลวกกินได้ ลวกกินได้พี่น้อง ลวกกินได้ โอ้ย ไผ่อม เอา คุณน่ะชะอม มาเถอะ หาตะเว็นครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ชะอม ชะอม อันนี้ผักไอ้หยังก็เขาเอิ้น บ่แซ่บดอก เก็บยานางไว้ใส่อันนั้นก่อน เก็บยานางไปใส่อัน เก็บยานางไปอันซุปหน่อไม้ก่อน บ่ได้เอานั่นมานำ โอ้ย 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 เก็บยานางไปใส่อัน เอาวันนี้หน่อยแล้วคือว่าเด็ดอันแก่ๆ มันว่ะ อันนี้แก่มันต้องเป็นยา ว่ากินได้ เอ้ย ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเรียกว่ากินได้ หมกยม โอ้ย ลวกกินได้พี่น้อง จักนาทีแล้วล่ะ โอ้ย ทันอันนั้นแล้ว อัน คันนักเข้าบ่หัน เฮาบ่แข็งแฮง เฮาก็หาเงินให้แต่หมอ เอาซ้ำมาเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง เรื่องเจ้าขาตั้งกล้องก็ข่อย เวลาเจ้าถ่ายรูปมันจะง่าย หวยมันถือว่ามีเวลาฮอดมื้อยังพุ่นติ ป๊าดโธ่ ลวกกินได้พี่น้อง ลวกกินได้ ว่าคนนั้นล็อก คนนั้นนั่นอยู่นี่แหม คนทับคลิปอยู่นี่ มาเด้อพี่น้อง ลวกกินได้พี่น้องจ๋า ลวกกินได้ กินเพื่อสุขภาพพี่น้อง ถ้าบ่เจ็บบ่ไข้ มันสิบ่อันนั้น มันก็ไข้กว่าเฮาสิหาเงินไปหาแต่หมอมันเมื่อย สุขภาพมาต้องมาก่อน เก็บลวกกินได้จ้า ลวกกินได้ ลวกกินได้เด้อค่ะเด้อ หมากหยังเขาเอิ้นหยังก็หมากคำห่อบ่ ถ้าเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นทงเทงป่าพะนะ อันคนหยังก็สมัยอันหัวบ่หัวใหม่ สมัยก่อนเขาเอิ้นหมากหำห่อเด้นี่แหม ลวกกินได้เด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ ยอดตำหลอกตำลึงข่อยพุ้นน่ะ จ่มอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวข่อยสิลากอันนี้ลง เดี๋ยวข่อยสิตัดอันตะไคร้ให้ดอก เจ้าเด็ดเอาผักหอม เดี๋ยวข่อยตัดตะไคร้ข้างนอกอันเสริมออก บัวถ้าว่าเอาเข้าข้างในเขามาลักเอาเบิดอยู่ พวกหากินง่ายอะนะ ลวกกินได้พี่น้อง ลวกกินได้ จังอึ้ง ตำลึง